โอนเข้าบัญชีอื่น ออมทรัพย์ใช่ไหมฮะ กสิกร หมายเลขบัญชีเนี่ยของ Advanced Web คือ 735 2713 ครับบัญชีหมายเลขถูกต้องครับ เราจะโอนเท่าไหร่ ก็ใส่ตัวเลขเข้าไป 10,000 จำนวนเงินถูกต้อง ครับแล้วก็ดูว่า Advanced Web ไหม อย่างเงี้ยเข้าแน่นอนนะครับ กดยืนยัน นะครับ ทีนี้เราต้องการส่ง SMS ครับเพื่อให้มันเกิดการออโต้ NSRR หมายเลขโทรศัพท์ ของบริษัท Advance ก็คือตัวนี้ครับ ครับที่ลงท้ายด้วย8433ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ ทีนี้มันจะรู้ได้ไงว่าเป็นตู้ไหนเราก็ต้องใส่ตู้ที่เราส่งหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ ของคุณมาริส ครับยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ ภาษาไทย ต้องการแล้วใช่ไหมครับเราได้สลิปแล้วก็เก็บสลิปไว้ด้วยครับ ครับอีกประมาณสัก3 นาที5 นาทีเงินเข้าเดี๋ยวเราไปได้เลย